ทีนี้เป็นธรรมดาของวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เราก็จะมีการพูดคุยกับตัวแทนจากสมาคมกีฬาต่างๆ ถึงเรื่องของความพร้อม แล้วก็ทิศทางในอนาคตนะครับ ซึ่งวันนี้ครับทีมข่าว T Sports 7ครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับคุณสุนทรจารุมนครับซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย ถึงความพร้อมแล้วก็ทิศทางของกีฬาบิลเลียดและสนุกเกอร์นะครับไปติดตามได้จากการสัมภาษณ์พิเศษครั้งนี้กันเลยครับ
เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพก็จะเปิดฉากขึ้น ในส่วนของกีฬาบิลเลียดและสนุกเกอร์นะครับในซีเกมครั้งนี้มีชิงชัยกันถึง 10 เหรียญทอง วันนี้ T Sports 7 ได้รับเกียรติจากคุณสุนทรจารุมนนะครับนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยถึงความพร้อม และก็เป้าหมายของทัพสอยคิวไทยในซีเกมครั้งนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้ซีเกมก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับจากข่าวสารที่ปรากฏออกมาทัพนักสอยคิวของเราเนี่ยเก็บตัวฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องร่วม 2 ปีนะครับเพราะว่าเอเชียอินดอร์เกมนั้นมันยกเลิกการแข่งขันไป ตอนนี้ความพร้อมของนักกีฬาไทยในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ที่ผ่านมานะครับก็ทางสมาคมนี้ก็ได้สร้างผลงานมาต่อเนื่องในระดับนานาชาติครับมีนักกีฬาที่โดดเด่นในระดับโลกและมืออาชีพนะฮะและตอนนี้เนี่ยนักกีฬามืออาชีพของเราเนี่ยที่อยู่ที่อังกฤษก็มีอยู่ประมาณ6คน อย่างเช่นเอฟนครนายกนะครับหมูปากน้ำซันนี่อาแบร์นะครับมิ้งสระบุรีใบพัดศรีราชารวมทั้งคนสุดท้ายก็คือวิกคิวเฮานะฮะ นะครับส่วนมิ้งสระบุรีนี่เนี่ยก็เป็นนักสนุกเกอร์หญิง มืออันดับหนึ่งของโลก และก็เป็นแชมป์โลกที่ผ่านมานะครับ ส่วนอดีตนะครับเป็นทางสมาคมเป็นเจ้าภาพรายการใหญ่จากการแข่งขันระดับสนุกเกอร์6แดงชิงแชมป์โลกที่ผ่านมานะครับมีผู้ติดตามก็ประมาณสัก 400-500 ล้านคนนะครับ
ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้นะครับก็มีสนุกเกอร์หญิงทั้งประเภททีมแล้วก็ประเภทบุคคลเนี่ยบรรจุเข้ามาอีก 4 เหรียญทอง ชาย 4 เหรียญทองยังมีกีฬาบิลเลียดอีก 2 เหรียญทองด้วยนะครับเป้าหมายและแผนงานที่ผ่านมาของสมาคมนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป้าหมายของสมาคมนะครับทางสมาคมก็ได้ยกระดับนะครับสนุกเกอร์ไทยก้าวสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติและระดับอาชีพครับการพัฒนาสร้างนักกีฬาใหม่สร้างเวทีการแข่งขันในประเทศที่ได้รับมาตรฐานนะฮะตอนนี้นี่เนี่ยเวทีในการแข่งขันของสมาคมนี้เนี่ยก็แบ่งเป็นทั้งหมดประมาณ3แห่งด้วยกันแห่งแรกคือราชมังคลากีฬาสถานนะครับเป็นที่ฝึกและเก็บตัวสร้างพวกเยาวชนใหม่ขึ้นมานะครับทุกๆปีปีหนึ่งประมาณสัก 12-14 คน ส่วนสถานที่แข่งขันอันที่2ก็คือสถานที่แข่งขันที่พระราม 3นะครับเป็นที่เก็บตัว นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่ใช้แข่งในซีเกมและก็แห่งที่3ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เป็นในระดับนานาชาตินะฮะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่และโอโถงมากมีโต๊ะสนุกทั้งหมด 13 ตัวนะครับใช้ในการเป็นที่คัดตัวและที่แข่งขันของสมาคมแห่งประเทศไทยครับ
ทีนี้ลงรายละเอียดในเรื่องของซีเกมในสนุกเกอร์ชายทั้ง 6 แดงและ 15 แดง ปีนี้ก็นำทัพมาโดยพี่ต๋องสิทธิ์ฉ่อยหรือว่าวัฒนาผู้อบอ้อมนะครับ เป้าหมายของฝั่งชายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในซีเกมครับ
ก็ ในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้นะครับต๋องศิษย์ฉ่อยก็เป็นผู้นำทัพในด้านของนักกีฬานะครับ ส่วนโค้ชของเรานี้เนี่ยก็มีโค้ชต่างประเทศก็คือสตีเฟนลี ในอดีตเนี่ยเป็นมืออันดับประมาณต้นๆของโลกเลยนะครับแล้วก็คนที่สองก็คือหนูดาวดึงในอดีตเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็เคยไปเล่นมืออาชีพที่อังกฤษส่วนคนที่สามก็คือสุริยาพัทยาซึ่งเป็น นักกีฬาหรือเป็นโค้ชอันดับต้นๆของประเทศไทยและคนที่สี่ที่คุมทีมก็คือเต่ามาสเตอร์นะครับที่ดูแลทีมในปัจจุบันอย่างตอนนี้เนี่ยก็ยังกำลังซ้อมอยู่ที่พระรามสามครับ
ครับ แล้วฝ่ายหญิงนะครับสนุกเกอร์ 6 แดง 15 แดง ปีนี้ได้น้องมิ้งสระบุรีนะครับลงแข่งถึง 3 รายการนะครับ
ครับ
เพิ่มความหวังหรือว่าโอกาสในการคว้าเหรียญทองให้กับทางสมาคมยังไงบ้างครับ
ก็ในปีนี้นะครับ ทางนักกีฬาหญิงของเรานี้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งมากนะครับ นับตั้งแต่มิงสระบุรีใบพัดศรีราชาพลอยขอนแก่น เจลสระบุรีไม้สากล ซึ่งเป็น นักสนุกเกอร์หญิงในระดับแนวหน้าของโลกนะครับไม่ใช่ของประเทศไทยแนวหน้าของโลกเลยเพราะว่ามิงสระบุรีนี้เนี่ยเป็นทั้งถึงแชมป์โลกและอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ได้สร้างทางนักกีฬาหญิงขึ้นมาอีกหลายคน คนที่ตอนนี้เด่นเด่นมากที่สุดนะครับก็คือไมค์สากลเพราะไมค์สากลนี้เนี่ยเมื่อประมาณสักเดือนกว่าเนี่ยก็ได้ไปคว้าแชมป์โลก หญิงที่ประเทศจีนแล้วก็เมื่อประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนนี้เนี่ยไมค์สากลนี้เนี่ยก็ได้แชมป์ประเทศไทย สนุกเกอร์นะครับแล้วก็แชมป์ประเทศไทยบิลเลียดพร้อมกันเลย2รายการเลยเราจัด2รายการของผู้หญิงทางไมค์สากลก็ได้แชมป์มาแล้วเราคิดว่าทาง นักกีฬาหญิงของเรานี่เนี่ยเราแข็งแกร่งมากเหรียญเนี่ยได้แน่นอนแต่ได้เยอะหรือได้น้อยเท่านั้นเองแต่ผมประเมินนะครับก็ได้เหรียญมากกว่า
ครับ
70% ของในการแข่งขันก็ถือว่าผมถือว่าเป็น สิ่งที่ ทำให้ได้เหรียญมากก็มาจากสนุกเกอร์หญิงนี่ครับ
ครับทีนี้พูดถึงกีฬาบิลเลียดบ้างนะครับมีชิงชัย2เหรียญทองนำทัพมาโดยจอมเก๋าอย่างพี่รมสุรินทร์นะครับ2เหรียญทองนี้ครับความมั่นใจของทางสมาคมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อืม
ก็
แต่ก็มีนะไม้ละ 100 อ่ะ
บิลเลียดนะฮะบิลเลียดของเรานี่เนี่ยก็
เวียดนาม
เอาเวียดนามเนี่ยแทงกันนอนอย่างเดียวเลยนะ
ถือว่า
ใช่
ล
โอ้โห
ผม
เห็นมาคาตาอาจารย์
มสุรินทร์นะครับเรามีทั้งหมด3คนคือ
คาตาเลย
มันเลี้ยงขาวนะ
1ลมสุรินทร์
จากหลุม
2ธวัชหาดใหญ่3คือ นุกจันทร์นะฮะนุกจันทร์บุรีนะครับ3คนนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของประเทศไทยแล้ว
ลูกจันทร์ ครับ
แล้วก็เมื่อประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนนี้เนี่ยลมสุรินทร์ก็ได้แชมป์บิลเลียดประเทศไทย ในปีนี้ อีก นะครับส่วนในการแข่งขันบิลเลียดนี่เนี่ยของเราก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์สูง ประเทศที่น่ากลัวที่สุดก็คือ สิงคโปร์เพราะสิงคโปร์นี่เนี่ยเขาไปซื้อตัว นักกีฬาบิลเลียด โลกนะฮะที่เก่งที่สุดของโลกเนี่ยมาเป็นคนสัญชาติของสิงคโปร์ก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เราก็จากสิงคโปร์เนี่ยก็เบียดกันมาโดยตลอดแล้วก็ประเทศที่
อืมครับ
มองข้ามไม่ได้นะครับก็คือเวียดนามเพราะเวียดนามเนี่ยบิลเลียดเขาจะเก่งมากก็สรุปแล้วก็มี3ประเทศนะที่จะได้เหรียญทองก็คือมีประเทศไทยสิงคโปร์และเวียดนามครับเราคิดว่าก็น่าจะได้สักเหรียญหนึ่งจากบิลเลียดครับ
ครับ ทีนี้มองถึงภาพรวมนะครับจาก10เหรียญทองที่มีการชิงชัยในซีเกมหนนี้ทั้ง6แดง15แดงแล้วก็กีฬาบิลเลียดนะครับก่อนหน้านี้ทางสมาคมเคยประเมินขั้นต่ำไว้ที่4เหรียญทองถึงตอนนี้ครับมีความมั่นใจหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายยังไงบ้างไหมครับ
ก็ความมั่นใจของสมาคมนะครับจากการเก็บตัวทุกอย่างแล้วนะครับจากการเพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งมากและรวมทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเก็บตัวมาทั้งปีนักกีฬาทุกคนก็มีความตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้อย่างสูงนะฮะเพราะว่าผ่านมาหลายปีเนี่ยไม่ได้มีการแข่งขันแต่ทุกคนเนี่ยพัฒนาฝีมือมาแบบ สุดยอดมากและผมคิดว่าไอ้เหรียญทองเนี่ย ผมรับปากได้ว่าอย่างต่ำเนี่ย4เหรียญทองแน่นอนนะครับมากกว่านั้นก็ถือว่า เป็นรางวัลความสำเร็จของนักกีฬาครับ
อยากให้คุณสุนทรจารุมนนะครับ ฝากถึงแฟนกีฬาซอยคิวหน่อยครับเชียร์ทัพนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ ให้กำลังใจเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนักกีฬาไทยสามารถก้าวไปผลงานความสำเร็จในระดับโลกครับโดยเฉพาะในเดือนธันวาเนี่ย นะครับประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ก็ขอให้ท่านส่งเสียงเชียร์นักกีฬานะฮะทุกประเภทรวมถึงกีฬาคิวสปอร์ตที่มีการชิงชัยทั้งหมดประมาณสัก10เหรียญทองที่โรงแรมนะครับแอมบาสเดอร์จอมเทียนจังหวัดชลบุรี ซึ่งซีเกมครั้งนี้ทางสมาคมคาดหวังอย่างแน่นอนครับอย่างน้อย4เหรียญทองนะครับถ้ามากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับทาง นักกีฬาไทยครับ
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุนทรจารุมนนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยนะครับที่ร่วมพูดคุยกับเราใน T Sports 7 ขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ในซีเกมครั้งนี้นะครับสนุกเกอร์มีการชิงชัยกันทั้งหมด 10 เหรียญทองเป้าหมายของสมาคมตั้งไว้ที่ 4 เหรียญทองเป็นอย่างน้อยก็ติดตามกันนะครับว่าสมาคมกีฬาบิลเลียดนั้นจะเก็บเกี่ยวเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยได้กี่เหรียญนะครับในโอกาสต่อไป T Sport 7 จะพูดคุยกับนายกสมาคมผู้บริหารหรือว่านักกีฬาท่านใดอย่าลืมติดตามกันผ่านทางหน้าจอ T Sport 7 ตัวจริงเรื่องกีฬาครับ
ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะกับการแข่งขันซีเกมที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพค่ะ ตอนนี้ในหลาย ๆ ชนิดกีฬาก็มีการเตรียมตัวฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อรอแข่งขันในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้กันได้ค่ะ